กสรนามนี้มีสง่า งานช่วยเหลือประชารวมแรงร่วมใจ เพื่อพี่น้องพ้องแรงงานของไทยกสรรับใช้ด้วยใจอันมั่นคง กรมสวัสดิการและคุ้มและคุ้มครองแรงงานดำเนินกิจการด้วยใจซื่อตรง แรงงานทั่วทิศชีวิตชื่นยืนยงกสรมั่นคงประชาชนมั่นใจ เราคือมิตร เรามุ่งหวัง เรารวมพลังทั้งใจกาย เราส่งเสริมก่อเกิดผล ประชาชนเบิกบาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน โกงไม่เอาเราโปร่งใสไร้คอร์รัปชัน สร้างสรรค์